ในสายตาเธอ ก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผ แกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เป็นดีน้ำสุยา สวดน้ำสุยายังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะแหกปากไว้ทาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละที่เขากระโดดกองสูงเสียฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เมื่อเจ้าไป แม่นเจ็บสัปดาห์นี้กลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆงานบอกรักเพลงความรักสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเศร้า ผู้แขนสมเด้อดีใจน้ำเด้อให้เห็นให้สู้จบแบบเท่ๆแบบนุ่มๆไม่อาจสมลงหัวใจสองใจ
สวัสดีครับ เอ.เอ็น STudio ครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับ channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับผมคลิปนี้มา test ชุดเครื่องเสียงให้กับลูกค้านะครับผม ลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อชุดเครื่องเสียงตัวนี้ไว้นะฮะการและก็ test ระบบเสียงให้กับลูกค้าด้วยนะฮะก่อนจัดส่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะฮะเริ่มต้นจากตัวมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ MBA E8 นะฮะตัวนี้ นะครับเป็นเอฟเฟกต์แท้นะก็จะใช้ตัว power amp นะครับเป็นของ MBA YA2 ขับ sub bass นะฮะMBA YA1 จะขับเป็นกลางแหลมนะครับผมลูกค้ามีตู้ 15 นิ้วอยู่ 1 คู่นะครับเป็น sub bass นะใช้ตัว YA2 นี่ฮะขับ 15 นิ้วคู่หนึ่ง แล้วก็กลางแหลม PS 12 นิ้วนะฮะ ก็เลยแนะนำให้ใช้ตัว YA1 นะครับผมขับ PS 12 นิ้ว 1 คู่นะ เป็นงานคาราโอเกะนะฮะกลางแจ้งนะ ไม่ถือว่าเป็นขนาดใหญ่มากนะครับผมแต่ก็ พอฟังได้นะครับส่วนตัวแยก sub จะใช้เป็นของ pre นะฮะลูกค้าต้องการ pre นะครับปกติก็ใช้ cross ใช้ EQ ก็ได้นะครับผมถ้าเป็นชุดกลางแจ้งแต่ลูกค้าใช้ pre นะฮะชอบเสียงของตัว pre มากกว่านะครับผมก็เลยเอาเป็น preamp ของ MBA นะฮะแยก sub แต่งเสียงนะฮะตัวนี้มิกเซอร์นะครับผมบวก pre แยก sub power amp นะ2แท่นนะครับผม
แม่ห้างมหาเสน่ห์นะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ สาวด้วยนะครับพร้อมทีมงานนะครับวันนี้ ขอเสียงคนหน้าตาดีที่ยังไม่มีสามีนะครับผม โง่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อ ว่าเธอนอกใจหูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เป็นดีน้ำสุยาส่วนน้ำสุยายังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะแหกปากไว้ทาโชคยังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละที่เขากระโดดของสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เมื่อเจ้าไป นี้แม้เจ็บสัปดาห์นี้กลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขา หน้าที่แฟนเก่าลบเท้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากบอกรักเพลงความหักสองเรา ยินดีน้องน้องกับเขา เมื่อเจ้า เศร้าลูก ผู้แก่สมเด้อดีใจน้ำเด้อให้เห็นให้สู้จบแบบเท่ๆแบบนุ่มๆไม่อาจสมลงหัวใจสองได้
โอเคครับผมก็เป็นน้ำเสียงที่ได้จากตัวชุด power amp นะครับผมของ MBA นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวมิกเซอร์ก็แบรนด์ของ MBA นะครับผมตัวนี้ E8 นะฮะเอฟเฟกแท้นะครับผมก็ใช้ตัว pre แยก sub นะครับ MBA นะ AV 768A นะฮะ เป็นตัวแยก sub แต่งเสียงนะฮะก็ YA2 ขับ sub bass นะครับในคลิปขับ 18 นิ้วโครงปั๊ม 2 ใบนะครับ ก็เร่งยังไม่สุดนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้ก็ YA1 ขับกลางแหลม 12 นิ้ว 2 ใบนะครับผมโอเคครับผมสำหรับพี่ๆนาๆท่านใดสนใจสินค้านะครับผมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0653364269 นะครับผมส่วนราคานะครับ มิกเซอร์นะครับผมจะอยู่ที่ 4,350 บาทนะครับผม 4,350 นะ pre นะครับ pre แยก sub จะอยู่ที่ 1,990 นะครับผมสำหรับการแยกขายนะYA1 จะอยู่ที่ 3,900 นะครับรวมส่ง ส่วนตัว YA2 จะอยู่ที่ 4,490 นะครับสนใจรุ่นไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์นะครับ 0653364269 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการ รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ